โอ้โห
มาหรือยังก็ไม่รู้หิวน้ำจะแย่อยู่แล้วเนี่ย โอ๊ย
แม่พะนาง ห่อนบอ
มาได้สักทีนะไหนตา รอตั้งนาน โอ๊ย มาเมื่อใหญ่วะเนี่ย โอ๊ยตามอยู่ได้เราจะ รถใครวะยืมก่อนแล้วกัน
โอ้โห แล้วเข็นแผนด้วยหมดลมแล้ว
เฮ้ยฮึบ เอาละ เงี้ย
เดี๋ยวเลย โอ้โห เปลี่ยนใหม่ ไอ้งั้นมันฟังไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่
ก็เสียงมอเตอร์ไซค์มันก็เงี้ย
เอาแบบนี้ดีกว่าแมง
อะไรนะ
เอาแบบแมง แมง
อะไรนะ
แมง
พอง
เฮ้ย
สอนน้องอยู่ เช็คปืนกันเถอะ
เป็นไหมเป็นไหม แมง
เดี๋ยวพี่ทำเสียงให้
ค่ะ
คอม ไอ้สัส
ไม่เอาเหรอ
คอมไงคอม
คอมไหน อันนั้นมันคอมชวนชื่น
มาเข้า
คอมรถ
เออ
เอ้าบิดกุญแจ
โอ๊ย
เร็วดีเอามือกุมจูด
ผิดที่ใครวะเนี่ย ไปทำเสียง
ไม่รู้จะด่าใคร
เลิกเล่นสักที
กูก็ตั้งท่าตดไปเถอะเร็วดีเอามือกุมจูด เล่นเองด้วยไม่แบกเขาด้วย
หลากเกียร์ซะด้วย
มาตรฐานลิเกไทย อะไรนางเอกขี่มอไซค์บ้าเปล่า
พอตดแล้วเอามือกุมตูด แล้วไม่มีทิชชู่
กู เครียดเลยภาพแพร่กระจายออกไปก็บอกนางเอกลิเกคณะศรรามต้น ดูเดี๋ยวดูเขาทำอ่ะ
เอายังอีก
อะไรอ่ะ
ยังไม่ไปตามเลยวันนี้อีก
ไปตามเรวดีไปตามรถห้องน้ำให้เรวดีไหมดีกว่าไหม แล้วก็ไปมอไซค์ทำไงกูขับอะไรอย่างเงี้ย มึงว่าจะมีคนจำมุกนี้ได้ไหม
เล่นไปก่อน
นี่ไงเจอแล้ว
ขับเรือเหรอ อืม
เดี๋ยวก็เสก
ไปดิ ไปตามเรวดีสิ
แม่งไปกันหมดเลย ขับกันเสก
ขับมอไซค์ขับเรือไปแล้ว
เฮ้ยมาตรฐาน ลิเกหาเป็นแสนๆมาขับลงทรายขับเรือ
ขับอะไรอ่ะ
ขับเสมหะ
เรวดี นี่ ยิ้มหน่อย
หัวหน้าทำอะไรอ่ะ
ขับถ่าย
ติดตามรับชมการ